สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแนะนำวิธีการศึกษาข้อมูลในกลุ่มคอร์สออนไลน์ 18 สูตรช่วยหลับง่ายและเมนู 3 มื้อ ชวนหลับไวหลับลึกมาดูกันนะครับว่าเราจะศึกษาในกลุ่มอย่างไร ในกลุ่มจะมีทั้งหมด 7 คลิป 7 คลิปเรียงตามลำดับนะครับ ลองดูตามกันเลยนะ คลิปที่ 1 ครับ คลิปที่ 1 ก็คือเรื่องของลักษณะการนอนหลับพักผ่อนที่ผิดปกติและสาเหตุที่เกี่ยวข้องก็ไปศึกษานะ คลิปที่ 2 คือ สูตรการจัดอาหารมื้อเช้า เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนและคุมและลดน้ำตาลในเลือดไปด้วย เอ้า นี่คุ้มค่ามากเลยนะคลิปต่อไปครับ คลิปที่ 3 เป็นสูตรการจัดอาหารมื้อเที่ยง เพื่อช่วยในการนอนและคุมน้ำตาลในเลือด และคลิปที่ 4 ก็เป็นสูตรการจัดอาหารมื้อเย็นช่วยการนอนพร้อมคุมน้ำตาลในเลือดเช่นเดียวกันนะคลิปที่ 5 คลิปที่ 5 จะเป็น 18 เทคนิคช่วยให้หลับง่ายหลับสบายหลับลึกตอนที่ 1 คลิปที่ 6 จะเป็นตอนที่ 2 ของเทคนิคช่วยหลับสบายหลับลึกและสุดท้ายครับคลิปที่ 7 ก็จะเป็นรวมเทคนิคชุดสุดท้ายที่ช่วยในการนอนหลับพักผ่อน เพราะฉะนั้นก็ศึกษาให้ครบ 7 คลิปวิธีการดูให้ชัดๆนะฮะกดขยายนะ การดูจอให้ชัดๆ เต็มเต็มตากดขยายตรงนี้ กดขยายเสร็จปุ๊บตะแคงจอครับผมทำจอเป็นแนวนอนนะ กดขยายก่อนแล้วทำจอเป็นแนวนอนเห็นไหมครับ มันจะออกมาเต็มเต็มจอดูง่าย ศึกษาง่ายครับ